เด็กๆหลวงพ่อมาแถวนี้หลวงพ่อฮะ
ฉันอยู่ที่นี่แหละ เกิดตำบลเนี้ยเกิดตำบลนางตะเคียนเนี่ย
อ๋อ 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 เกิดที่นี่
แล้วก็
แล้วหลวงพ่อก็ได้เห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยฮะ
เกิดตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
จมน้ำอยู่แบบทาง
ตะลิงพัง
ตลิ่งพังนะฮะ
สมัยก่อนก็ใช้หินนะ
หิน
หินหินทิ้งหินนะ
อ๋อ
พอพอทิ้งหินทิ้งหินแล้ว แล้วทีนี้ก็อยู่ริมริมคลอง ริมคลองอะแสดงว่ามันเลื่อนลงไป
อ๋อ
เลื่อนลงไปเลยตกลงไปในน้ำเลย
อ๋อ หนักอะนะหลวงพ่อนะ มีน้ำหนัก
แต่เป็นปูนนะเป็นปูนปั้น
อ๋อปูนปั้น
หนักมาก
นะ
เป็นปูนปั้น
เขาเขาศักดิ์สิทธิ์ยังไงอะหลวงพ่อ
โดยมากแม่ค้าสมัยก่อนเนี่ยแม่ค้าที่พายเรือขายของนะ
อ่าฮะ
พายเรือขายของก็ พอถึงผ่านหน้าแกก็จะวักน้ำเป็นเหมือนเป็นน้ำมนต์ให้ค้าขายเดินทาง เวลานั้นเดินทางเรือต่อเรืออะไรเงี้ย พอผ่านแกก็วักน้ำพรมเรือพรมอะไรเนี่ยนะให้แกคุ้มครองป้องกันเดินทางแล้วมันปลอดภัยอะไรเนี่ย
อ๋อ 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 อืม
ก็ก็
หลวงหลวงพ่อเขาสร้างมากี่ปีแล้วหลวงพ่อ ประมาณนะฮะหลวงพ่อ
ฉันไม่เราก็เกิดมาตั้งแต่
เกิดมาก็เห็นเลยพ่อ ก็เห็นเลย
ตอนเป็นเด็กเราก็เห็นแล้ว แต่ยืนยันไม่ได้ว่าสร้างครั้งไหน
อ๋อ
แต่น่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่วัดนี้
อดีตเจ้าวาดสร้าง อืมฮะอืม
หลวงน่าจะก่อนหลวงพ่อบุญมา
อืม
หลวงปู่บุญมา
อืม
อ่าซึ่งเราเราไม่รู้ว่าความต้นไปมายังไงพอเกิดมาก็เห็นเป็นรูปลักษณ์ของแกอย่างนี้แล้ว
อืม อ๋อ
ทีนี้มันก็ไม่ได้เคยไปไปคิดตั้งใจจะไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติของแก
ฮะ
มันก็เหมือนกับวัดหนึ่งวัดหนึ่งวัดหนึ่ง
อืม
ซึ่งแต่ละวัดเขาก็มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว
อืม
โดยมากจะรู้ก็คือกรรมการกับเจ้าอาวาสเท่านั้นเอง
อืม
ถึงจะรู้เรื่องว่ามันเป็นไปยังไง
จ้าฮะ ฮะฮะ
ไอเรามันเกิดที่นี่ก็จริง แต่ว่ามันเป็นเด็ก
อ๋อ
แต่พอโตแล้วก็บวชแล้วก็เรียนไปอยู่นู่นนู่นไปอยู่กรุงเทพ้ไปแล้วก็กลับมาวัดประดูอย่างเงี้ย
โอ อืม อืม
คือมันมันเหมือนกับอาศัยแบบเราอาศัยที่เกิดอะ
อืม
แต่เราไม่เคยไม่เคยไปศึกษาว่าไอ้ประวัติตรงเนี้ยเขาเป็นไปมายังไงอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนนี้พอเวลานั่นเสร็จ มันเหมือนกับคนที่สืบสานเนี่ยอย่างอย่างเวลาเนี้ยว่านางตะเคียนเนี่ย
อืม
ได้ได้คนดี ได้คนที่อาจจะเป็นลูกศิษย์เป็นอะไรของท่านที่มีความผูกพันในเรื่องนั้น
อืม
ก็มาฟื้นฟูท่านขึ้นมา
อ๋อ ฮะ
ก็เริ่มสืบหาประวัติหา
อืม
ความสำคัญความเป็นมาอะไรของท่าน อันนี้เราก็ต้องไปถามหาคนที่
อ๋อ
ฟื้นฟูแหละว่าเขานั่นยังไง
อย่างนี้ถือเป็นเรื่องดีไหมฮะที่เอาประวัติอ๋อดี
ดี ดีดีมากเลย แกก็ดีดีแกจริง
อ่า
ๆ แล้วแกพังลงไปในน้ำแล้วเงี้ย
อ่าฮะ
แต่คนกลับไปเอาท่านขึ้นมาเงี้ย
อ๋อฮะ
ไปเอาท่านขึ้นมาแล้วก็
อ๋อ
มาให้ความสำคัญท่านขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
ด้วยอาจจะเป็นด้วยความศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ของของท่าน
ครับ
ดลใจ
อืม
ให้คนเนี่ย
ฮะ
เอาท่านขึ้นมา ท่านก็คงจะท่านก็รู้ว่ายุคนี้นะเป็นยุคที่คนสนใจสร้างท่านขึ้นมา
อ๋อ
แต่อีกยุคหนึ่งเป็นยุคที่คนทอดทิ้งท่าน แล้วก็ปล่อยให้ท่านลงไปในน้ำ
อ๋อ อื
อืม
และท่านก็รู้มาว่ายุคนี้ต้องเป็นยุคที่เราจะต้องมามีความสำคัญก็โดนใจให้คนที่ขึ้นเอาท่านขึ้นมา
ม มา โอ
ให้ความสำคัญกับท่านอย่างเงี้ย
้ เออ
มันก็ถือว่าเป็นวาสนาของท่านเหมือนกันนะ
ก็เป็น
ว่าฮะฮะ
วาสนาของเรา
มันเป็น
เออ
ด้วย
บุญของท่าน
แต่ละยุคสมัยอะนะ
อ่าแต่โยมที่ขึ้นขึ้นมาฟื้นฟื้นฟูท่านอะไร
อ๋อ
ครับ
ท่านอย่างเงี้ยให้ความสำคัญกับท่านเท่ากับว่าอดีตชาติบุพเพสันนิวาสก็เป็นบริวารเป็นลูกศิษย์ของท่านเป็นอะไรของท่านอย่างเงี้ย
ฮะ โอ้ฮะ
ใช่ไหมมันเป็นไงเหมือนว่าถ้า
ค่ะ อืม
คนเราเกิดมาอย่างเงี้ย
อืม
พอให้ความสำคัญก็ยกย่องเชิดชูท่านขึ้นมาให้ดี
โอ
จมน้ำไปแล้วท่านยังขึ้นมาได้เนี่ย
้ ฮะ
อ่า
พวกเรานำขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่าท่านไม่ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าท่านรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่ยุคท่านนะ
ไม่ใช่ยุคท่าน
ถ้าขืนอยู่แล้วก็ปล่อยท่านลงคลองไป
<laughs> เออไม่ใช่ยุคท่านแต่ยุคนี้ยุคท่าน
ถูก
เออก็จะจะมาช่วยเหลือคนด้วยนะ
มาช่วยเหลือแล้ว ถึงเวลาแล้ว
เออถึงเวลาแล้วนะ
ถึง
ก็เนี่ย
อ่าฮะ
หน้าที่ที่จะต้องมามาทำนะ
ฮะ แล้วท้าวเวสสุวรรณที่เนี่ยฮะพ่อเขาบอกว่าเก่ามากเหมือนกันนะ
ก็สร้างราวๆเดียวกัน
อ๋อเราเราวเดียวกัน
ที่นี่ 400ปี
อ่า
อืม
แน่นอนประวัติศาสตร์ยืนยันว่าถ้าเป็นหินนะ
อืม อืม
ใช่
ฮะ 400 ปีครับ
อ๋อ
สี่ร้อยปียังมีธรรมาสธรรมาสเก่าอยู่บนนู้น
บุษบก
อืม
ครับ
บุษบกนะ
ใช่นั่นนะ
อ๋อ
นั่นน่ะธรรมาสของเจ้านายชั้นสูง
โอ้นั่น
โอ
ถวายไว้เนี่ยกำลังบูรณะขึ้นมา
นั่นค้รับ เดี๋ยวผมจะพา
โอ้กำลัง
แล้วเนี่ย
ไปชม
บูรณะอยู่ฮะ
กำลังบูรณะ
แล้ว
ก็หลวงพ่อหลวงพ่อไป
หลวงพ่อยุคยุคนี้ทำไมทำไมท้าวเวสถึงดังจังอ่ะพ่อ
แล้ว มันมันก็ยังว่านะ มีลูกศิษย์ดีเป็นสีสง่าหน้า
ครับ
มีลูกดีเป็นสีสง่าหน้าใช่ไหม
อ๋อ
ญาติพงษ์วงศาภาเลื่อมใส ก็คนเรามันก็เหมือนคล้ายๆว่าให้ความสำคัญกันมา
อ๋อ
ให้ความสำคัญยกย่องท่าน
อืม
แม้แต่พระพุทธเจ้ายังยกย่องนะ
อ่าฮะ
พระพุทธเจ้าเรียกเท้าจาตุมหาราชอะ
อ๋อ
อืมท่านแบบว่า
แต่มีสี่องค์มีท้าวเวสสุวรรณท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุณหกท้าวทศรถ
อ่าฮะ
ตอนที่พระเจ้าเสวยวิมุตติสุขอยู่โคนต้นราชายตนะเนี่ย
อืม
เรียกว่าต้นไทรนะ
อ่าฮะ
แล้วพ่อค้าสองพาณิชย์
อืม
เอาข้าวสตุก้อนสตุผง
อืม
มาถวาย
อ่าฮะ
ชื่อตัปปุสสะและภริกะ เอามาถวาย
ก็เอา
อืม
พระพุทธเจ้าก็ไม่มีบาตรนี่เพราะเสวยวิมุตติสุขอยู่
ครับ อืม
ท้าวจาตุมหาราชสี่องค์เนี่ยเอาบาตรมาถวายพระพุทธเจ้า
ครับ อ๋อ
สี่องค์บาตรสี่มันมีสี่ใบ
ครับ
พระพุทธเจ้าก็เลยอธิษฐานให้บาตรเนี่ยเป็นใบเดียวกัน
อ๋อ
เลยบาตรสมัยก่อนจะมีสี่แฉก
อืมนี่คือตำรานี่คือตำรา
อ๋อ ฮะฮะ
เวลาบาทสมัยก่อนเนี่ยบาทพระเนี่ยนะ
ต้องเชื่อมใช่
อืม
ไปดูบาทเก่าอ่ะจะมีสี่แฉก แฉกหนึ่งก็คือท้าวเวสสุวรรณแฉกที่สองก็ท้าววิรุฬหกท้าวทัตรสท้าวกุอาท้าววิรูปักษ์เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ้นี่ความรู้ใหม่พี่เนาะ
ก็จะมีสี่
อื
พวกเราไม่เคยทราบ
ม
ไม่ใช่ความรู้ใหม่
จริง
มันเป็น
ความรู้เก่า
มันไม่สำหรับ
เก่า
ของเก่าแต่ไม่ได้ไปศึกษา
เราไง
ไม่ได้ไปศึกษา
แต่เราเราไม่ได้เราไม่ได้ศึกษากันนี่หลวงพ่อ
ใช่
โอ
มอบความรู้ให้จริงพ่อ
้ครับหลวงพ่อครับโอ้โหได้ความรู้เลยครับหลวง
แต่บาท
ไม่ขอบคุณหลวงพ่อเลย
พ่อครับ
อ่า
โอ
ไปดูบาทเก่าเนี่ยมันเป็นบาทตีอ่ะสี่แฉก
้ โอ้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาดูอะเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะฮะ
อ่าเนี่ยเขามีท่านมีความสำคัญมากนะ
โอ้เป็นบาทเก่านะพ่อนะ
ครับ อืม
อืมครับ
แต่ บาทสมัยนี้รอเลยไง
รอเลยมัน
หล่อเลย
มันจะไม่เห็นเป็นตะเข็บ
มัน
ไม่เห็นเป็นตะเข็บ
แต่สมัยก่อนเนี้ยจะเป็นตะเข็บ
ใช่บาทมัน ตะเข็บ
อ๋อฮะฮะ
นั่นแหละถ้าใครเอาบาทนั้นนะไปบูชานะได้ทั้งสี่องค์เลยนะ
โอ้
โอ้ยเนี่ยเนี่ย
ฮะแล้วหาที่ไหนอะฮะตอนนี้
บาทเหล็กไงพี่บาทเหล็กลูกยุคเก่ามาบาทเหล็กจะเป็นตะเข็บ
ตอนนี้ โอ้
ต้องไปหาแล้ว
อ๋อ
พวกบาทลงดำอ่ะบาทลงดำ
ได้ได้สี่องค์เลยอ่ะ
โอ้ฮะ
ได้ได้เท้าเท้าวิรูปักษ์ท้าววิรุณหกเท้ากูเห็นกับท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
ไม่รุน
โอ้สี่องค์เลย
ท้าวทัตรสเนี่ย
โอ้
บาทสี่บาท
อ่า ครับ
ไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวเกิดคนไปหาบาทพระมาต้องระวังให้ดี
เออ
ครับ